ถอยหลังการพังทลาย
เชอะ ยังไม่มาเปลี่ยนเวรอีกนี่มันเลยมาตั้งชั่วโมงนึงแล้ว
ดูเหมือนว่าข้างล่างจะมีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นอยู่ พวกเราทำได้แค่ทำตามคำสั่งที่ได้รับมาเท่านั้น
เฮ้อ ฟ้าก็เริ่มจะมืดครึ้มซะแล้วด้วยสิ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
แสงอะไร
แสงนี่มันอะไรกันนะ
ที่นี่คือภูเขามินาคามิอย่างนั้น
รู้สึกได้ถึงพลังงานขนาดใหญ่รวมตัวกันอยู่ที่เบื้องล่างนี่
แต่ว่ามันอะไรกันนะ ความบิดเบี้ยวของแรงดึงดูดมหาศาลนั่น
หรือว่าหมอนั่นจะ
ไม่ผิดแน่ กิวโออยู่ข้างล่างเนี่ย
<laughs> เป็นยังไงบ้างอาคันเฟล รสชาติแรงดึงดูดของแบล็คโฮลเทียมขนาด 7,000 เอ็กตัน ดูจากสีหน้านั่นมันจะเป็นคำตอบได้แล้วแต่ว่าบาเรียนั่นจะต้านไว้ได้นานสักแค่ไหนกันล่ะ
อาคันเฟล โอ้ โอ้ได้แล้วเรียน
อ๋อ อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วตาเฒ่า ต้องขอบคุณแกจริงๆเลย ที่มอบพลังการต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่12ขุนพลเทพให้แก่ฉัน
ข้านั้น ไม่ได้มอบพลังให้เพื่อทำเรื่องแบบนี้ ที่สำคัญที่สุด บังอาจหันคมเขี้ยวเข้าใส่อาคันเฟลผู้เป็นนายของเรา ยิ่งกว่านั้นเจ้ารู้ตัวหรือเปล่าว่ากำลังทำอะไรอยู่ถ้าหากจะปล่อยให้แบล็คโฮลเทียมมันขยายตัวไปเรื่อยๆแล้วก็จะไม่สามารถทำให้มันกลับคืนสภาพเดิมได้
เรื่องนั้นถึงแกไม่บอกฉันก็รู้อยู่แล้วล่ะ
ถ้าอย่างนั้นยังไม่รีบสลายมันไปอีกเจ้าโง่
แกมีเรื่องอยากจะพูดเพียงแค่นี้ใช่ไหม
อะไรนะ
ถ้าไม่อยากตายก็หุบปากแล้วดูอยู่เงียบๆซะ ฉันไม่สลายมันหรอก ถึงแม้ว่าแบล็คโฮลนี่จะกลายเป็นของจริงก็ตามฉันต้องการจัดการดูดอาคันเฟลเข้าไปให้ได้เท่านั้น
โง่เส้นนี้ถ้าหากเป็นอย่างนั้นตัวเจ้าก็ต้องตายไปด้วย
ตายเหรอ ถ้าหากอาคันเฟลไม่ถูกดูดเข้าไปอนาคตของฉันมันก็จบลงแล้ว หายไปซะอาคันเฟล ไปให้สุดขอบฟ้าข้างในนั่นเลย
เอาละอีกแค่นิดเดียว ฮะ รู้สึกว่ามันจะมีอะไรแปลกๆไปนะครับเนี่ย อ๋อ
โอ๊ย
อ๋อ
อันนี้มันอะไรกันน่ะ
มิซึกิ อ๋อ โอ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
อะไรเนี่ย
นี่มัน
แรงดึงดูดมหาศาลที่ผิดปกตินี่มันอะไรกันแน่ ดูสิ เมฆบนฟ้ายังได้รับผลกระทบตามไปด้วย
เป็นกิวโอ
ดูเหมือนว่า มันจะเป็นผู้ที่สามารถใช้แรงดึงดูดได้แข็งแกร่งที่สุดในหมู่12ขุนพลแต่ว่ามันสามารถสร้างแรงดึงดูดสูงในบริเวณกว้างขนาดนี้ได้ด้วยอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ทำได้
ฮะ
แต่หากว่ามันใช้ท่าต้องห้ามนั่นนะ
หรือว่านี่จะเป็นแบล็คโฮลเทียมกันน่ะ
เจ้าบ้ากิวโอใช้ท่าต้องห้ามนั่น มันต้องการทำอะไรให้หายไปจากโลกใบนี้กันนะ
หรือว่า ท่านผู้นั้นจะ
จงหายไปซะอาคันเฟล
อาคันเฟล
สำเร็จแล้ว นี่ตาเท่า
ริเฮียดนี่เจ้า
มาช่วยกันด้วยสิ ความใหญ่โตของมันในตอนนี้ลำพังพลังของฉันคนเดียวคงสลายมันไม่ได้หรอก
ว่าใช้ข้าอย่างนั้นเหรอ
เร็วเข้า ถ้ายังไม่อยากตายแล้วก็ พร้อมหรือยังตาเท่า เริ่มการสลาย
ไม่ไหวขนาดมันใหญ่เกินไปแล้ว
เชอะ ลองอีกทีสิ สลาย สลายไปซะ
โอ้ยโอ้โอ้โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
อะไรเนี่ย
พลังแรงดึงดูดนี้ หรือว่าจะเป็นฝีมือของมัน สลายไปแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเจ้านี่จะสามารถสลายแบล็คโฮลได้
ชนะแล้วชนะแล้วคนที่เอาชนะอาคันเฟลได้ก็คือท่านกิโอคนนี้นั่นเอง
อ๋อ นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
ที่เกิดขึ้นตอนนี้มันอะไรกันเนี่ยไม่รู้สิ แต่ยังไงก็จะมัวชักช้าอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปรีบไปกันครับ
ครับ เฮ้ย มันมาแล้ว
โอ้ มีอะไรตกลงมากันเนี่ยดูสิ
กิวโอไง
กิโอ
นี่พวกแก ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กันได้ ใช่แล้วเพราะพวกมันช่วยไว้อย่างนั้นเหรอ นี่น่าถึงได้หามันไม่เจอ แต่ว่าก็เพราะมาซ่อนอยู่ในที่แบบนี้นี่เอง
เฮ้ยดันมาเจอกันในเวลาแบบนี้ได้
หัวหน้า ผมจะดึงความสนใจไว้ให้เอง ระหว่างนั้นให้ทุกคนรีบเข้าไปยังโบราณสถาน
มุราคามินี่เธอ
ฝากที่เหลือด้วยนะครับหัวหน้า
ไม่ได้ จะให้ทำเรื่องแบบนั้นไม่ได้เพราะว่า ร่างกายของคุณมุราคามินะ
แล้วยังเปลี่ยนร่างได้ไหมครับ
น่าจะได้อีกแค่ครั้งเดียว แต่ว่ามันจะบั่นทอนชีวิตเธออย่างมากเลยนะ
ครั้งเดียวเหรอครับ ขอบใจมากนะ ฝากเรื่องของโชคุง ด้วยนะ
มิซึกิ
เป็นอะไรไปกิโอ ดูเหมือนกำลังเหนื่อยมากเลยนะ
หุบปากเจ้าร่างทดลอง
อย่าทำเป็นพูดดีไป ข้างบนเกิดอะไรขึ้นน่ะฉันไม่รู้หรอกนะ แต่ว่าถ้าเป็นแกในตอนนี้ที่สูญเสีย Gravity Point ที่ขาดไม่ได้ไปหมดทั้งตัวอย่างนี้แล้วฉันคิดว่าสามารถชนะแกได้นะ กิโอ วันนี้เรามาสะสางเรื่องระหว่างเราได้แล้ว
เลิกลามได้แล้วมุราคามิ
มุราคามิ เจ้านั่นปล่อยเป็นหน้าที่ของผมจัดการเองเถอะ
ท่านอาคิโตะ
มาคิชิมะคุง
ถ้าพูดถึงเรื่องติดค้างกับมันฉันคนนี้ก็มีอยู่เหมือนกัน ไม่ได้เจอกันนานเลยนะกิวโอ
แกก็มาอยู่ที่นี่ด้วยเหรอ ใช่แล้วก็มันเป็นเรื่องธรรมดานี่
เป็นอะไรไป ได้เจอกับฉันคนนี้มันน่าดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
น่าดีใจอย่างนั้นเหรอ ดีใจสิดีใจอย่างมากเลย โอกาสรอดของแกคิดว่าคงไม่มีแล้วที่นำมาเจอฉันเองจงมา ยูนิตรีมูฟเวอร์
รีมูฟเวอร์เคลื่อนไหวแล้วโอ้ย
นั่นมันแบบนั้นหรือว่า มันเป็นสิ่งที่อยู่ที่นั่นเนอะฮะ
มันกำลังดูดพลังชีวิตของกิวโอเข้ามาอย่างนั้นเหรอ ระวังนะมาคิชิมะคุง นั่นอาจจะเป็นอาวุธที่ร้ายกาจมากก็ได้
ถ้างั้นก่อนที่มันจะยิง ก็ต้องตัดแขนมันออกก่อนสิ
ไม่ได้นะคุณมาคิชิมะนั่นมัน
มาคิชิมะคุง
เชอะ ชาร์จพลังงานมาไม่พองั้นเหรอ
ท่านอากิโตะ นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ
ดูเหมือนว่าวัตถุนั่นจะมีพลังในการปลดเกราะออกมาเนอะ
สิ่งนั้นน่ะไม่ได้มีความสามารถแค่นั้นหรอกนะครับ วัตถุนั่นก็คือ Remover มันจะลบข้อมูลของผู้สวมเกราะที่บันทึกไว้ยัง Control Metal ออก และเป็นเครื่องมือที่ใช้แยกชุดเกราะ ออกจากผู้สวมใส่โดยสมบูรณ์
อะไรนะ
ระวังไว้ด้วยนะครับคุณมาคิชิมะ ถ้าหากถูกคลื่นของ Remover เข้าแล้วก็ Control Metal จะกลับคืนสู่สภาพเดิม ก่อนที่ unit จะถูกปลดปล่อย
สิ่งนี้นี่เอง ถึงแม้ว่า unit จะถูกปลดปล่อยออกมาหมดแล้วก็ตาม แต่มันก็ยังไม่ยอมไปจากญี่ปุ่น ฉันจะหยุดมันเอง แต่ตอนนั้นให้เธอพาทุกคนเข้าไปยังโบราณสถานนะ
จะทำทั้งหมดคนเดียวเหรอครับ มันเสี่ยงเกินไป
ฟังที่ฉันพูดนะ ตอนนี้มีเรื่องที่สำคัญต้องทำสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือให้พวกเราหนีไปจากภูเขามินาคามิพร้อมกับโบราณสถาน อีกเรื่องก็คือ จะให้กิวโอได้เกราะชีวะไปไม่ได้เด็ดขาด
คุณมุราคามิ
หลังจากที่พลังงานชาร์จเสร็จแล้วให้พาทุกคนไปไม่ต้องไปสนใจฉัน แล้วช่วยบอกกับโชคุงด้วย
ขอโทษที่ทำให้รอ คราวนี้ชาร์จพลังงานพร้อมแล้ว อาคิโตะ ฉันโดนแกเล่นงานมาหลายครั้งแล้วแต่ว่ามันจะจบลงในวันนี้แล้วล่ะ unit ของแก มอบให้ฉันเถอะ
ฝันไปเถอะแก
รีบไปไอ้ตัวตายยาก
กิวโอ ฉันไม่ยอมให้แกแตะต้องกายเวอร์หรอก ไม่ต้องแลกด้วยชีวิต
โอ้
เปลี่ยนร่าง อ้อ ร่างกายมัน
คุณมุราคามิ
เจ้าโง่ ไม่ว่ายังไงตัวแกก็เป็นเพียงแค่ร่างทดลองของฉันเท่านั้นเอง
คุณมุราคามิ
ดัมมี่คริสตัลที่ฝังอยู่ในตัวของแกมันสั่นพร้อมกับโซอาคริสตัลที่อยู่ในร่างสมบูรณ์ของฉันมันก็คือการที่ฉันจะควบคุมร่างของแกนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไรเลย
คุณมุราคามิ
ใบหน้าของแกฉันเห็นมาจนเอียนแล้วไอ้ตัวตายยากอย่างแกแค่สิ่งนี้ก็เพียงพอแล้ว
กระสุนแรงโน้มถ่วงยังเหลือสิ่งนี้อยู่อีกเหรอเนี่ย
ไอ้ซามูราคามิ
หัวหน้า หัวหน้า
หัวหน้าโอดางิริ
โอดางิริ
โอดางิริ
หัวหน้าโอดางิริ นี่มันอะไรกันเนี่ย
เจ้าพวกแมลงเม่าดันมายุ่งไม่เข้าเรื่อง ต่อไปฉันจะส่งพวกแกไปลงนรกพร้อมกันให้หมด นี่ยืนขึ้นได้ด้วยแล้วเนี่ยบ้าน่ะ
กิวโอ ฉันจะ ฆ่าแกเปลี่ยนร่าง
คุณมุราคามิ ในที่สุดก็ใช้การเปลี่ยนร่างครั้งสุดท้าย
ทำไมกัน ทำไมมันถึงทำลายการสั่นพ้องของคริสตัลได้ ชะไอ้ตัวตายยาก
เราไม่ยอมให้ทุกอย่างมาจบลงที่นี่หรอก อุดมการณ์ที่จะต่อสู้กับพวกชั่วร้ายอย่างแก จะต้องมีคนหนุ่มที่คอยสืบทอดการต่อสู้ต่อจากเรา
หัวหน้า
คุณโอดางิริ
มาคิจิมะคุง รีบพาทุกคนไปที่โบราณสถานเร็ว
แต่ว่า
ที่นี่ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของมุราคามิคุง จะให้การต่อสู้ที่มุราคามิคุงฝากฝังเอาไว้ สูญเปล่าไม่ได้
เข้าใจแล้วครับ
พวกมันเข้าไปในโบราณสถาน คิดจะทำอะไรกันแน่
เริ่มแล้วสินะ
เอาละเติมพลังงานเสร็จสิ้นแล้ว อุปกรณ์ขับเคลื่อนทำงานได้
โบราณสถาน เคลื่อนไหวแล้วเหรอ
จากโบราณสถาน ลอยตัวขึ้น
คือว่า พวกมันจะค้นพบวิธีบังคับโบราณสถานได้แล้ว
เกียว รับไปซะ